เอาละครับพี่น้อง เอาเหลือมือนี้ให้เกียรตินะครับ <laughs> มาปล่อยวาวให้นะครับเป็นจุฬาดวงลอยหกสิบอันทดลองในคลิปที่แล้วครับ มือแลนนี่ครับมือแลน สายวิ่ง สายวิ่งเขาดง
สิวิ่งอย่างเดียวบ่ได้เด้
อืม
สิวิ่งคืออันอันหมอนั่นบ่ได้เด้
บักดูอ้อนบ่
มีแต่เรียนกับเรียน
บ่
สายเรียนนี่หลีเด้
ล่มล่มเบาครับหัวคำครับแต่ว่าต้องลุ้นกันว่าสิอยู่บ่ซะเด้ ล่มเบาๆอ่อนๆนี่แหละ วาวกัน <laughs> สิออกส่งนักหัวยังน้อยได้เอา
อืม
เออขายลูกชิ้นบ่เนี่ยขายลูกชิ้นมาร้อยตะเลียนตะวาว
ขายอยู่ ขายอยู่
ขายประตูไปมือเนี่ย
มื้อนี้ได้ว่าง สองสามร้อยนี่ล่ะ <laughs> หมด
กำไรกำไรได้ไปกำไร
กำไรได้ว่างยี่สิบบาทนี่ล่ะ
โอ้ยเห็ดวาวขายดีกว่า ขันสิกำไรหน่อยปัน
มันบ่ได้ไปขายอยู่นี่มันค่าอย่างกับเอา
โอ้บรรยากาศดีๆครับ พี่น้อง นี่แหละครับเอาเหลิมคนมักวาว เอาเหลิมคนเก่าเซียนวาวคนเดิมครับนี่ครับเฮามีคลิปให้เบิ่งแบบเรียลไทม์เลยนะครับถ่ายปุ๊บลงปั๊บเลย แบบบ่ต้อง ตัดตรงตัดต่ออหย่างทั้งสิ้น
เสียนปัก
เนี่ยคือว่าจับวาว
เสียนปักมือได้นั่น
บ่มีการตัดต่อลงไปเลยนะครับ วาวดวงนี้เป็นวาวดวงที่ถูกลืมครับ พอดีน้องโซกุลเพิ่นไปซื้อสนูมาจากอุบล มันพอดีหัวก็เลยล่องเบิ่งซะเด้ขี้ข้านเตียงสนู เบิ่งเอาเหลือม
สิแม่นบ่ล่ะ
อืม ขามคันเทียไปเอ้ยไปช่องพี่ช่องพี่ เอ้ย
ไปช่องไหน
นี่นี่ช่องนี่ช่องกระเดานี่
ห้ามไปช่องเมกกับพ่อ
ครับ <laughs> ช่องมิก <laughs> มันอุบลตัวนั่น
เออให้ไปช่องนี้ได้แต่ว่าห้ามไปช่องเมก
ครับไปกินเบียร์เหล้าวะ นี่ครับบรรยากาศนี่เป็นหลักปล่อยวาวของผมเองครับ
ไปทางไหน
เวลาเรียนผู้เดียวกลางคืน
บ่น่ะมันขึ้นโน่นมาได้เด่น
นี่แหละเรียนอยู่เฮียนจะคว้างนี่แหละครับฟังเสียงสนุ
ห้ามขึ้นโน่นไปหันเด้อ
กหวานๆข้ามไปพี่แม่พี่แม่
โอ้ย
ช่องนี่แม่ ช่องนี่แม่
นี่นี่นี่อย่าไปซองโน่น
ช่องกลางนี่แม่
เออ
เอาละครับมาลุ้นกันพี่น้อง
ซื้อได้ซื้อนั่นนี่ว่าได้เด้
ข้ามกันเตี้ยไป
บ่อยู่กับเศร้าเลยเด้อเรียน
หอดลมบ่
หอดตัว กอดเสียก็เป็นแต่ไม่ยากใช่ปะ
ฮะ
กอดเสียจะไม่ยาก
เดี๋ยวที มึงตอนขึ้นโอ้บรรยากาศดีไปเอา
บรรยากาศดีป่ะ
หาใส่บ่ได้ บ่ได้ติดไฟตรงนี้ปล่อยมันขึ้นไปรถเอามันอยู่ซะก่อน ลมเบาเสลือเกิน กรมอุตุยังไงคือว่าลมสิมาอยู่ยามนี่
ผมมาจุขาดเอา เอาเลยวะ
ถึงเสือกเลย
เออเออเออ
เออแล้ว
เลียนเลียนเลียนเลย
เจ้าก็เออแม่ ไปแล้ว อยู่บนเนาะ
คือไปหากอไผ่เนาะบัด
เบานักหัวเด่น
แล้วแล้วละกอไผ่ บอไปตั้งขัวป่ะไปไปตั้งใส่ไหม
บ่มีลม
บ่มีลม เอาเดี๋ยวกลับไป
โอ้อยู่ว่าเดี๋ยวนี้คือเรียนกันแท้
สายแลนเด่น เข้าบ้านแล้ว
มันมีลมบ่เตี้ย อยู่จั่งใดคือเป็นจังสั้น
อยู่ก็สิเป็นจั่งซั้นบ่
ดึงลงดึงลงดึงลงไล่ลงไล่ลงมันสิตกเสกกงไม้
บ่ได้ซอยเด้อเอาสิไปขายลูกชิ้นก่อน
เอาไปเอาวาวมันหนักหัว อ้าวโอเคครับพี่น้องนี่ละ ล่มเบาเหลือเกินมันอันตราย ขอบคุณอาวเหลิมครับสำหรับมือนี้ครับ อ้าวเอาล่าพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวจัง เอาครับอันช่องเหลืองลาปะตองนะครับเด้อโปรดติดตาม
ส่องเหลืองลาปะตอง อืม เออมีคลิปให้เบิ่งทุกเมื่อ
ครับครับ
ทุกนาที ว่าตาไทยอัพอย่างเดียว
ครับครับ
ว่าตามึงได้มีเน็ตดึกอย่างเดียว ครับผม
พูดแม่เรียนกับขึ้นมามันบ่มีดอกแบบนี้
มึงบ้าบ่มึงเรียนมาทางนี่ โอ้เบิ่งอับมือเรียนครับ เอาเอา เอา เรียนกลับมา หนัก เอาละเอาละลมมันบ่มี ลมมันเบาเหลือเกิน มาหัวตะลง <laughs> โอเค